โครงงานคอมพิวเตอร์เรื่องระบบสุริยะจักรวาล การกำเนิดของระบบสุริยะจักรวาล ตามระบบแบบบิ๊กแบง โดยมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง และมีบริวารของดาวเคราะห์อีก 8 ดวง คือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน การแบ่งดาวเคราะห์ แบ่งออกได้ดังนี้ 1. ดาวเคราะห์ชั้นใน เป็นดาวเคราะห์ขนาดเล็ก มีความหนาแน่นสูง และมีพื้นผิวเป็นของแข็ง แบ่งออกเป็น 4 ดวง คือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร 2. ดาวเคราะห์ชั้นนอก เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ มีความหนาแน่นต่ำ เกิดจากการสะสมตัวของธาตุอย่างช้าๆ มีแก่นขนาดเล็กห่อหุ้มด้วยแก๊สจำนวนมหาศาล แบ่งออกเป็น 4 ดวง คือ ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน 3. ดาวเคราะห์วงใน แบ่งตามลักษณะทางกายภาพ โดยยึดโลกเป็นหลัก เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์ที่เย็นตัวแล้ว คือ ดาวพุธและดาวศุกร์ 4. ดาวเคราะห์วงนอก เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ และเป็นดาวที่เพิ่งเย็นตัว ได้แก่ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน การแบ่งโครงสร้างโลก นักวิทยาศาสตร์นิยมใช้มีอยู่สองประเภทที่สำคัญคือ แบ่งจากการศึกษาความเร็วของคลื่นไหวสะเทือน และแบ่งจากการศึกษาส่วนประกอบทางเคมี
แบ่งจากการศึกษาความเร็วของคลื่นไหวสะเทือน 1. ธรณีภาค เป็นชั้นนอกสุดของโลก พบว่าคลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมิจะเคลื่อนที่ผ่านธรณีภาคด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยทั่วไปชั้นนี้มีความลึกประมาณ 100 กิโลเมตรจากผิวโลกประกอบด้วยหินที่มีสมบัติเป็นของแข็ง 2. ฐานธรณีภาค เป็นบริเวณที่คลื่นไหวสะเทือนมีความเร็วไม่สม่ำเสมอ แบ่งออกได้เป็นสองบริเวณ คือ 1. เขตที่คลื่นไหวสะเทือนมีความเร็วลดลง เป็นบริเวณที่คลื่นไหวสะเทือนปฐมภูมิและทุติยภูมิที่มีความเร็วลดลง เนื่องจากบริเวณนี้ประกอบด้วยหินที่มีสมบัติเป็นพลาสติก 2. เขตที่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นบริเวณที่คลื่นไหวสะเทือนมีความเร็วเพิ่มขึ้นในอัตราที่ไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากหินบริเวณส่วนล่างของฐานธรณีภาคเป็นของแข็ง และมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของแร่ 3. แก่นโลกชั้นนอก เป็นชั้นที่อยู่ใต้มีโซสเฟียร์ มีความลึกประมาณ 2,900 ถึง 5,140 กิโลเมตร และคลื่นปฐมภูมิที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ในขณะที่คลื่นทุติยภูมิไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านชั้นดังกล่าวได้ 4. แก่นโลกชั้นใน อยู่ในระดับความลึกประมาณ 5,140 กิโลเมตร จนถึงจุดศูนย์กลางของโลก คลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมิมีอัตราเร็วค่อนข้างคงที่ เนื่องจากแก่นโลกชั้นในเป็นของแข็งที่มีเนื้อเดียวกัน แบ่งจากการศึกษาส่วนประกอบทางเคมี 1. เปลือกโลก เป็นผิวโลกชั้นนอก มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นซิลิกาไดออกไซด์และอลูมิเนียมออกไซด์ ประกอบด้วยเปลือกโลกทวีป และเปลือกโลกมหาสมุทร เปลือกโลกทวีป ส่วนใหญ่เป็นหินแกรนิต มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นซิลิกาและอลูมิเนียม มีความหนาเฉลี่ย 35 กิโลเมตร ความหนาแน่น 2.7 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เปลือกโลกมหาสมุทร ส่วนใหญ่เป็นหินบะซอลต์ มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นมีเหล็ก แมกนีเซียม และซิลิกา ความหนาเฉลี่ย 5 กิโลเมตร ความหนาแน่น 3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร มากกว่าเปลือกโลกทวีป ดังนั้นเมื่อเปลือกโลกทั้งสองชนกัน เปลือกโลกทวีปจะถูกยกตัวขึ้น ส่วนเปลือกโลกมหาสมุทรจะจมลงและหลอมละลายเป็นแมกมาอีกครั้ง 2. เนื้อโลก คือส่วนซึ่งอยู่ใต้เปลือกโลกลงไปจนถึงระดับความลึก 2,900 กิโลเมตร มีองค์ประกอบหลักเป็นซิลิคอนออกไซด์ แมกนีเซียมออกไซด์ และเหล็กออกไซด์ แบ่งออกเป็น 3 ชั้นได้แก่ เนื้อโลกตอนบนสุด เนื้อโลกตอนบน และเนื้อโลกตอนล่าง เนื้อโลกตอนบนสุด มีสถานะเป็นของแข็ง เป็นฐานรองรับเปลือกโลกทวีปและเปลือกโลกมหาสมุทร อยู่ใต้แนวแบ่งเขตโมโฮวิชิก เรียกโดยรวมว่าธรณีภาค มีความหนาแน่นโดยรวมประมาณ 30-100 กิโลเมตร เนื้อโลกตอนบน หรือบางครั้งเรียกว่า ฐานธรณีภาค อยู่ที่ระดับลึก 100 ถึง 700 กิโลเมตร มีลักษณะเป็นของแข็งเนื้ออ่อน อุณหภูมิที่สูงมากทำให้แร่บางส่วนหลอมละลายเป็นหินหนืด คลื่นที่หมุนวนด้วยการพาความร้อน เนื้อโลกตอนล่าง มีสถานะเป็นของแข็งที่ระดับลึก 700 ถึง 2,900 กิโลเมตร มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นเหล็ก แมกนีเซียม และซิลิเกต 3. แก่นโลก คือส่วนที่อยู่ใจกลางของโลก มีองค์ประกอบหลักเป็นเหล็ก แบ่งออกเป็นสองชั้นคือ แก่นโลกชั้นนอก และแก่นโลกชั้นใน แก่นโลกชั้นนอก เป็นเหล็กในสถานะของเหลว เคลื่อนที่หมุนวนด้วยการพาความร้อน ที่ระดับลึก 2,900 ถึง 5,150 กิโลเมตร เหล็กร้อนเบื้องล่างบริเวณที่ติดกับแก่นโลกชั้นในลอยตัวสูงขึ้น เมื่อปะทะกับแมนเทิลตอนล่างที่อุณหภูมิต่ำกว่าก็จะจมตัวลง การเคลื่อนที่หมุนวนเช่นนี้เหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลก แก่นโลกชั้นใน ที่ระดับลึก 5,150 กิโลเมตร จนถึงใจกลางโลกที่ระดับลึก 6,370 กิโลเมตร ความดันมหาศาลที่กดทับทำให้แม่เหล็กมีสถานะเป็นของแข็ง